เรื่องย่อนวนิยายทันทีที่เขาข้ามไปซู่มู่ก็มาถึงอีกโลกหนึ่งในโลกนี้มีนักรบผู้กลั่นพลังชี่และผีและสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวทุกประเภท เครื่องจำลองการเกิดใหม่ที่ดีกลายเป็นเครื่องจำลองการตาย เพราะมันอันตรายเกินไป สำหรับเขาความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นจุดเริ่มต้น ในการจำลองครั้งแล้วครั้งเล่าปีศาจนับพันได้รับมา เนื้อและเลือดใส่ลงในหม้อแบ่งกันกินกลายเป็นโครงกระดูกเปื้อนเลือด เขาเสียชีวิตในการสู้รบที่ผิดพลาด ร่างกายไม่เน่าเปื่อยและกลายเป็นซอมบี้แห้งแนะนำสายฟ้าเข้าสู่ร่างกายเปลี่ยนหยินสุดขั้วเป็นหยาง และแปลงร่างเป็นเรกเก้ที่ดุร้าย กลืนกินวิญญาณอสูรหอกฟ้ากลายร่างเป็นรถผีตายทั้งเป็นบางคนกลายเป็นอมตะมีคนตายกลายเป็นปีศาจด้วย เรื่องย่อนวนิยายลู่เหยาหลงเข้าไปในเกมพิกเซลขนาดเล็กที่เขารับบทเป็นเทพเจ้า แต่พบว่าเกมนี้เชื่อมต่อกับโลกต่างมิติ การเสียสละในเกมจะเข้าสู่ความเป็นจริงและของขวัญที่เขามอบให้ก็สามารถเข้าถึงโลกของเกมได้เช่นกัน ในฐานะเทพฝึกหัดเขาทำอะไรไม่ได้มาก นอกจากสร้างภัยธรรมชาติต่างๆ จนกว่าเขาจะกัดฟันและชุบชีวิตอัครสาวกซูเปอร์โมเดล เกมเพลย์เปลี่ยนไปเล็กน้อย เรื่องย่อนวนิยายมีเพียงชีวิตเดียวในชีวิต แต่เครื่องจำลองชีวิตสามารถให้คุณได้สัมผัสกับชีวิตที่แตกต่างกันในรูปแบบต่างๆ เรื่องย่อนวนิยายเห็นต้นไม้แห่งพายุรุนแรงพลิกคฤหาสน์จะล้มลองอ การฟื้นฟูเรกิการต่อสู้เพื่อความเป็นเจ้าโลก ความสามารถในการบ่มเพาะศิลปะการต่อสู้ ใครจะข้ามมันไปได้ ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยเครื่องจำลองขนาดเล็ก โลกพ่อมด โลกเซียนเซีย โลกล่าปีศาจ โลกเทพ หลังจากตายเฉินเหิงพบว่าเขาได้ย้ายไปยังโลกอื่น ทุกอย่างยังเหมือนเดิมยกเว้นตอนนี้โลกกลายเป็นโลกของอู่เซียที่ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากศิลปะการต่อสู้ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังค้นพบว่าเขามีแฟนตาซีซิมูเลเตอร์ซึ่งทำให้เขาได้รับรางวัลที่ทำให้เขามีพลังอย่างเหลือเชื่อในโลกแห่งความเป็นจริงใหม่ของเขาเช่นกัน ศิลปะการต่อสู้การบ่มเพาะพลังอมตะ และความสามารถที่เหนือชั้น ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการจำลองสถานการณ์เพียงครั้งเดียว เรื่องย่อนวนิยายคุณเชื่อ ชีวิตของคนคนหนึ่งจะถึงวาระตั้งแต่ช่วงเวลาที่ตัวละครของคุณถูกสร้างขึ้น แม้ว่าจะมีโอกาสและทางเลือกมากมายในชีวิต แต่เมื่อคุณเผชิญกับโอกาสและทางเลือกเหล่านี้ อุปนิสัยและความรู้ความเข้าใจของคุณก็จะถึงวาระแล้ว ในฐานะผู้แพ้ที่ต้องเผชิญชะตากรรม คุณเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณต่อจากนี้หรือไม่ โปรแกรมจำลองชีวิตเปลี่ยนอนาคตเปลี่ยนชีวิต คุณสมควรได้รับมันนอกเมืองลั่วหยาง LU บูนั่งบนม้ากระต่ายแดงและติดตามทีมไปตามถนนหลังที่กว้างขวาง ข้อมูลเหมือนฝันร้ายย้อนกลับมาในความคิดของเขา และเสียงทุบตีดังก้องอยู่ในหูของเขาตลอดเวลา ไม่มาก แต่คุณก็พูดแบบนั้นเหมือนยุงและแมลงวันในฤดูร้อน พวกมันแวบเข้ามาในหูของคุณและคุณก็ทำได้อย่าฆ่าพวกเขาซึ่งทำให้ LU บูรำคาญ เรื่องย่อนวนิยายผู้ให้บริการจัดส่งแบบเก็บเงินปลายทาง ให้เขา เมนกัวแนโรชุนยูพอเซเลนสลิป พีโอนี่เคเบิลทู บีอาร์มากกว่า ทุกคนในชาติที่แล้วฉันขอขอบคุณบรรพบุรุษของคุณสำหรับรุ่นที่ 18 เรื่องย่อนวนิยายจำลองกล้วยที่ยังไม่ได้เจียระไนเพื่อฝึกทักษะการใช้ดาบเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย จำลองวิธีฝึกอายุยืนฉบับเต็ม การจำลองเพื่อพิสูจน์พระวจนะด้วยความแข็งแกร่ง จำลอง การเดินทางผ่านอีกโลกหนึ่งชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องทำแต่โชคดีที่คุณสามารถเดินทางผ่านทุกโลกได้ และมีเครื่องจำลองการฝึกอบรมตราบใดที่มีโชคเพียงพอ พลังไร้ขอบเขตของสวรรค์และโลกสามารถคว้าได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส เรื่องย่อนวนิยายหวังเย่เดินทางไปยังโลกแห่งสัตว์ร้ายและเซ็นสัญญาสัตว์เลี้ยงกับนกกระจอกสีเขียวตัวเล็กธรรมดา แต่เขาได้ปลุกพรสวรรค์ในการจำลองสัตว์เลี้ยงขึ้นมา สัตว์เลี้ยงวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายสามารถตั้งค่าสำหรับการจำลองได้ ตอนอายุ0 ขวบเซี่ยวควิงเก้เกิดและได้รับการฝึกฝนให้บินบนหน้าผา เธอตกหน้าผาเมื่อเจอกระแสน้ำแรง และเธอก็มีแผลเป็นอย่างหนัก ตอนอายุ1 ขวบ หลังจากพยายามอย่างต่อเนื่องเซี่ยวควิงเก้ก็เรียนรู้ที่จะบินง่ายๆ ตอนอายุ2 ขวบเซี่ยวคิงคิวได้เห็นนกลึกลับและสัตว์ร้ายเต้นรำในอากาศ และเธอก็นึกอะไรบางอย่างได้ เมื่ออายุได้5 ขวบ นกครามตัวน้อยมีความชำนาญในการบินมากขึ้นและเข้าใจทักษะ การร่ายรำแห่งท้องฟ้า ตอนอายุ5 ขวบครึ่งเสี้ยวควิงเก้รู้สึกว่าเธอกล้าหาญมากและต้องการเรียนว่ายน้ำ ดังนั้นเธอจึงรีบเข้าไปในน้ำพุอันเงียบสงบใต้หน้าผาและจมน้ำตาย รับคุณลักษณะสำเร็จ ผ่านพ้นไม่ได้ หลังจากการจำลองสิ้นสุดลง คุณจะได้รับทักษะความเชี่ยวชาญ ลักษณะทางพันธุกรรมและกระบวนการเติบโตอย่างใดอย่างหนึ่ง หลังจากการจำลองจำนวนหนึ่งมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นสัตว์เลี้ยงชุดสุดท้าย ดังนั้นหวังเย่อจึงเหลือบมองนกสีเขียวตัวเล็กข้างๆเขาที่กำลังจิกข้าวอยู่และโดยไม่พูดอะไรเลยก็ตั้งสัตว์ร้ายวิวัฒนาการขั้นสุดท้าย สัตว์สวรรค์ฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ นกกระจอกน้อยสีเขียว เรื่องย่อนวนิยายผู้คนอยู่ในอุจิวะและยังมีเวลา1 ปีก่อนคืนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อุจิวะเซ็ตสึนะคิดว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของอุจิวะได้ แต่การจำลองเริ่มต้นขึ้น ตอนอายุ6 ขวบคุณเข้าโรงเรียนนินจา อายุ6 ขวบ1 เดือนคุณได้เรียนรู้เทคนิคการสกัดจักระ อายุ6 ขวบ2 เดือนคุณได้เรียนรู้ศิลปะการหนีไฟและบั้งไฟ อายุ6 ขวบ3 เดือน คุณได้เรียนรู้เทคนิค3ร่าง 6 ปี 11 เดือนความแข็งแกร่งของคุณถึงระดับเกนินแล้ว การจำลองนี้สิ้นสุดลงโปรดเลือกรายได้ของคุณจาก2ตัวเลือกต่อไปนี้ 1. จักระของนินจาระดับล่าง 2. สิ่งที่คุณถืออยู่ในมือ เรื่องย่อนวนิยายเกมหลบหนีระดับโลกอยู่ที่นี่แล้ว ตัวตลกถือขวานไฟซ่อนตัวอยู่ในมุมมืด รอยยิ้มที่น่ากลัวของฆาตกรเลื่อยไฟฟ้าในห้องถัดไป ในสระน้ำ เจสันฆาตกรสวมหน้ากากที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ฝูงซอมบี้คลั่ง และสิ่งที่ผู้เล่นต้องทำคือทำทุกวิถีทางเพื่อหลบหนีในดันเจี้ยนสุดอันตรายเหล่านี้ และหลังจากผ่านไปแล้วลี่ยานก็ปลุกเครื่องจำลองการเอาชีวิตรอดขึ้นมา ซึ่งสามารถจำลองกระบวนการหลบหนีของสำเนาได้ คุณถูกฆ่าด้วยขวานโดยตัวตลกที่ซ่อนอยู่ตรงมุม การจำลองจบลงแล้วคุณทำงานหนักและได้รับพรสวรรค์ พลังของคุณไม่มีที่สิ้นสุด คุณฆ่าตัวตลกที่หลบอยู่ตรงมุมห้องด้วยหมัดเดียว และหยิบขวานเพลิงวิ่งไปที่ประตูถัดไปและทุบตีฆาตกรที่ใช้เลื่อยไฟฟ้า นักฆ่าคลั่งได้กลายเป็นม้าของคุณ 1 นาทีบนเวที 10 ปีนอกเวที หลังจากการจำลองมาหลายครั้งหลี่หยานพบว่า NPC ของดันเจี้ยนเหล่านี้ควรหลบหนีจริงๆ เรื่องย่อนวนิยายการเดินทางผ่านโลกของเจนชินอิมแพคลี่เอ็กซิงชานเปิดใช้งาน Evil Simulator โดยไม่ได้ตั้งใจ